มาชมกันในรอบแปดทีมครับ ฟุตบอลระหว่างโรงเรียนครับกรมพละศึกษาสิบหกปีถ้วยกอครับ อัสสัมชัญธนบุรีครับ พบกับกรุงเทพคริสเตียนครับ ก็เจอกันทีไรแฟนๆก็มักจะบอกว่านี่คือเอลกลาซิโกของวงการลูกหนังฟุตบอลบ้านเราเลยครับ เกมเริ่มครับกรุงเทพคริสเตียนได้เคลียร์ก่อนครับ วางมาออกข้างครับ ทางซ้าย โอ้ยดูครับวางบอลยาวยาวมากครับแล้วตกพื้นดีครับมาเข้าทางจะยกเข้ากลาง จะยกเข้าข้างในครับ โดนสกัดออกไปยังอยู่ครับอัสสัมชัญธนบุรี เก็บได้เข้าซ้ายแล้วจะหนีหนีได้ด้วยโดนลุมสี่ดีดโอ้โหดูครับลูกชิง ออกมาหักข้อลูกนี้ยังสกัดไว้ได้ครับโอ้โหอยู่ในเตียน มาอีกแล้วครับอัสสัมชัญธนบุรีเข้าข้างในแปะคืนยังได้อยู่ยึกยักใกล้ๆกับเพื่อน จะทำชิงวิ่งทำทางไปแล้วลูกดีลูกนี้ปั่นมาผู้สาประตูออกมาอ่านวิ่งแล้วครับ มาอีกแล้วครับตรงกลางสนาม เลี้ยงมาหูแล้ว ลุมแย่งกันได้ดีเอาแล้วจิ้ม ยังได้เอาไม่ดีครับออกมาพัทระใน โพสีกดขวานี่บอลโค้งเกือบเหมือนกันนะ ออกมาด้านขวา อัสสัมชัญธนบุรีหูรุดีครับนี่ครับ เป็น จุดเก่งของเขาเลยครับบอลกับพื้นเท้าสุดเท้าครับ ทำชิงไหม หักข้อมาจังหวะสองลูกนี้ไม่ล้ำแล้วหักข้อปาลูกนี้แปรโอ้โห สองศูนย์ครับอัสสัมชัญธนบุรีครับโอ้ยดูครับ ทำชิงกันโอ้โหต้องชมครับ แล้วขวาครับโอ้โหดูครับเติมเกมมาเรียนแล้วดูเปิด โอ้โหจ่อๆครับโล่งๆครับ โอ้โหเป็นมินฮาและกาดิโลครับหมายเลขสิบเก้าครับนี่กล้องจับมาครับ โอ้โหสองศูนย์ครับ ขุนชันธนบุรี ฟรีคิกเลือกปั่นเองครับคณะ มีตรงกรอบ ทุ่มใกล้ๆโอ้โหดู ลุมมาบีบแย่งครับคณะแย่งได้แล้วนี่ครับไหลที่ว่างอีกแล้วโฉบตัดหน้าได้ ดีด หมุนตัวโอ้โหแล้วมัน ยิงทีหนึ่งยังอยู่ อัสสัมชัญธนบุรีหาข้อมาแปะคือ เอายังได้ครับ คืน ยกมาวอลเล่นี่ โยนหน้าแข้งครับ ผมก็ต้องชมผู้รักษาประตูเล่นที่เตียนด้วยครับเซฟตั้งแต่จังหวะแรกครับผมมาอีกแล้วครับโอ้โหตรงกลางโล่งเลยปล่อยให้เล่นกันง่ายๆ ระวังบอลชิงของอัสสัมชัญธนบุรียังได้อยู่ ขออีกทีนึงแล้ว มันจะแหลกพวกกันเองนะครับ ตามคานครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งน่าจับตามองครับกองกลางของอัสสัมชัญธนบุรีครับ เทพเตียน ด้านซ้ายมีแปะคืนใกล้ โยก สองยังอยู่ดีให้เพื่อนก่อนตรงกลางเฟิร์สทัชหนึ่งทีแล้วกดขวามันบดไปหน่อยครับโอ้ ก็พยายามจะบุกใส่คืนเหมือนกันครับคุณนักเตียน บอลมาคล้องได้อีกแล้วครับอัสสัมชัญธนบุรี ต่อมาด้านขวา แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับโอ้โหสองต่อศูนย์ครับ
นำทีม โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนสองประตูต่อศูนย์
มีกล้องจับมา มินทาแล้วกาลิโลแล้วหมายเลขสิบเก้าผู้ทำประตูลูกที่สองให้กับอัสสัมชัญธนบุรีครับ สองศูนย์ครับ ฟรีคิกของอัสสัมชัญธนบุรีเท้าซ้ายปาดลูกนี้บอลกระดอนพื้นโอ้โหดียังทุบออกมาได้ครับ เดินซ้ายมาอัสสัมชัญลูกชิงอีกแล้วครับ เข้าใน หลอกขวาเองครับบอล โค้งไม่พอครับ คาคณะครับ หักมาไม่ดีครับดักไว้ได้เกือบเหมือนกันครับ เราจะดูเกมไวเกมสวนของได้เตียนทำชิงกันได้ด้วยแล้วถึงก่อนไหมจิ้มก่อน ยังมายังมีตัวซ้อน ยังมีตัวซ้อนสองคนหนีไม่ได้โดนเกี่ยว ที่บอลคุณสินชิดที่บอลโอ้โหไม่ได้ครับแล้วดูจะสวนคืนของอัสสัมชัญธนบุรีมาอ้าวลั่นไป ยังเก็บได้ครับอัสสัมชัญธนบุรี ให้มา เข้าขวาหลองใส่เองบ้างครับ บอล ปลายรูไปหน่อยครับอีกทีหนึ่ง มาอีกแล้ว อัสสัมชัญธนบุรีอ้าวย้อนหลังยังมีมาซ้อน ยังได้ครับ แย่งบอลเก่งมากครับ ลองเองอีกทีหนึ่งที่ข้ามคานครับ ใกล้ๆกับเพื่อนทำชิง เหนียบอลชิงบอลหากินของอัสสัมชัญธนบุรีเลยครับแล้วยัง เยอะ ดีดขวาอู้แปรจะจ่อไม่ได้ครับ โอ้โห ผมเป็นกัปตันทีมครับ โอ้โห เปิดมุมมา โอ้โหแถวสองซ้ายลูกนี้ข้ามคานไหมครับ แบ็กซ้ายของ อัสสัมชัญธนบุรีครับแต่มุมอีกครั้งหนึ่งต้องชกออกมาครับโอ้โหแต่ วันนี้งานชุกเหลือเกินนะครับ ประตูของเทพพิเตียนยังอยู่ครับอัสสัมชัญธนบุรีเงยหน้าแล้วเปิดเข้าไปบอลกระดอนพื้นเอ้าโอ้โหสื่อสารกันไม่ดีครับระหว่างเซนเตอร์กับผู้รักษาประตูครับแล้วปล่อย ยิงง่ายๆเลยครับ โอ้เป็น ชัชพงษ์ภูจวงครับโอ้โห แปรสายโล่งๆครับก็ไม่เหลือแล้วอย่างนี้ครับ บอลกระดอนมาเข้าทางแล้วเจ้าตัวสะใจครับสามศูนย์ครับโอ้โห แล้วทำชิงมาสวยครับ ยกใกล้ๆนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งของอัสสัมชัญธนบุรีครับการไหลบอลไปในที่ว่างให้เพื่อนเล่นครับแล้วดูทำชิงการ ตกกลับมาแล้วยิงนี้บอลไม่ตรงกรอบ ยังไงครับอัสสัมชัญธนบุรีโอ้โหนี่บอลนำครับแต่บุกไม่พักเลยครับ ใกล้ๆกันยังอยู่ ไม่เข้าก็มีเวลามีพี่ตักมาจับยาวไปหน่อย ตามเล่นได้ครับ คือมีพื้นที่เงยหน้ามอง เลือกวางแบบโลไดหลังเท้ามาลูกบอลเล่นนี้โอ้โหดูทักษะทั้งคนเปิดทั้งคนยิงครับ โอ้ย ผมจะตัวเสียดายเลยครับ แต่ยิงยากครับลูกจังหวะนี้ต้องทักษะไม่ธรรมดาครับยิงโดนก็เท่แล้วครับ แล้วเท้ากรอบนี่สวยเลยครับ ปั๊มมายังได้ตรงกลางเติมเกม บุกไม่พักจริงๆครับเติมเกมเรื่อยๆโอ้โหดูคนเดียวหักข้อมาลงลื่นล้ม ขวาลูกนี้โอ้โห สี่ศูนย์ครับไทยครับยิงลูกนี้ ยอมใจครับโอ้โห หมายเลขยี่สิบห้าครับ ขอบคุณรุ่นพี่เลยครับ
ผู้ทำประตูที่สี่ให้กับทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีได้แก่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้า
โอ้ ดูภาพช้าครับโอ้โหนี่เติมเกมมาครับ
ธนพัฒน์แสงสวัสดิ์
โอ้ดูว่าพื้นที่โอ้โหสปีดต้นยังดีท้ายเกมแล้วดูหักข้อมาลื่นล้มไปแล้วครับแล้วดูครับมาแถวสองขวาลูกนี้โอ้โห ยอมครับยิงอย่างคนโตครับหมายเลขยี่สิบห้าครับจิตรพัฒน์แสงสวัสดิ์ครับโอ้โหดูครับขอบคุณรุ่นพี่เลยครับ โอ้สี่ศูนย์ครับปิดเกมหรือเปล่าครับ โอ้เกมลุกดูจริงๆครับฟรีคิกของ เกมพิเตียนเอ้า เอาได้ครับ โอ้โห มาได้ ของแถมในช่วงท้ายเกมครับหนึ่งลูกครับ โอ้ไม่น่าไล่ทันแล้วครับเวลาหมดแล้วครับ เป็นทางด้านพัชรพลดวงมาลาครับ จากฟรีคิกครับแล้ว โฉบ เหมือนไม่โดนบอลเนี่ยหรือยังไงครับ
ผู้ทำประตูให้กับทีมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสาม
ต้องจับมาที่หมายเลข นี่ครับ
ภาสพลดวงมาลา
ไล่มาหนึ่งลูกครับไม่ทันแล้วครับ ผู้สินก็เป่าจบครับเข้าเข้ารอบ สี่ทีมครับทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีครับ
ฝ่ายชนะทีมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
ต้องจับที่กัปตันทีมครับ
ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งครับ
นี่ครับ เยาวชนทีมชาตินะครับรุ่นอายุสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ กัปตันทีมของอัสสัมชัญธนบุรีครับทางบอลดีมากครับเข้าบอลแย่งบอลเก่งมากครับ น้องก็จับไม้จับมือครับเกมจบ